มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
อะไรตายก็ไม่ตายสิ อะไร
ขโมยค่ะคุณแม่ขโมย
อะไรลุง
ลุง
นี่นัดมาแหววไงแหวว
นี่นางแหววแกจะมาโวยวะโอ้โห
กราบเท้าเลย
นี่ สกุมดูสิเท้าอยู่นี่
ใกล้เคียงกัน
คุณแม่
ฮะ
ใครอะคะ
นี่คือนางแหวว นี่แหละที่เราจะเอามาแทนนางพจมานแล้วแต่งงานกับชายกลาง แล้วแกสภาพอย่างเงี้ยฮะแล้วลูกฉันจะแต่งกับแกไหมเนี่ย
แล้วต้องไงแล้วหนู <coughs> ต้องสภาพเป็นไง
จะแปลสภาพมันได้เหรอเนี่ย
นี่เราต้องทำตัวเรียบร้อยนะแล้วก็พูดให้มันเป็นมีสมบัติผู้ดี
มีขามีขา
ขา มีขามีขา สวัสดีค่ะ
ได้ป่ะ
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อย่างไม่ต้องใช้ลูกเอามาให้มันเรียบร้อยอ่ะ
วุ่นวายไม่ทำ
เฮ้ยนี่แกไม่อยากได้10 ล้านยังไง
อะไร
แกไม่อยากได้เงิน10 ล้านยังไง
นี่เอาเงินมาล่อเหรอเท่าไหร่
10 ล้าน
โอ้โห10 ล้านเถอะให้ทำอะไรบ้างอะ ทำอะไรบ้างคะคุณแม่
ตรงนะถ้าตายไปนะไปตกบ้านกะโหลกเลยไปตกบ้านใครบ้านนั้นทั้งบ้านอะจริงๆ
เหรอ
ใช่สิ
บ้านแตกสลายขาดทั้งบ้าน
เอางี้
เห็นแก่เงินเนี่ย
แต่ว่าพจมานนะแกยังมาแต่งตัวสภาพนี้ไม่ได้
ไม่ได้
แกมีชุดมีอะไรให้มีอะไรให้มันเปลี่ยนไหมเนี่ย
มันสวยอย่างนี้ไหมสวยอย่างพวกฉัน
รู้ว่าต้องเตรียมตัวหนู
ใช่ ไปชุดหาชุด โอ้
ยตื่น
ไหวไหมเนี่ย
หนูรู้เอเนี่ยต้องเตรียมตัวใช่ไหมล่ะ
ต้องเตรียมตัว
นี่ในกระเป๋า
โอ้ย
ดูนี่ เห็นไหม
นี่แต่ชุดของแกน่ะมันมีชุดแบบร่างทรงเหมือนพวกฉันใส่ไหม
ชุดอะไรนะ
จะไปเรียน
ชุดร่างทรง
ร่างไม่มี
เอาไปให้มันอลังการนะ
มันช่วยไอ้ชื่ออะไรเนี่ย
ทำไม
หญิงเล็ก
หญิงเล็ก
ช่วยแต่งตัวหน่อย
นี่จะไปเรียนหนังสือใช่ไหม
ใคร
รู้ได้ไง
มีกะสอบ
ไม่ได้เหรอ
ขยันขยันแน่นักแล้วไม่ยอมเล่นเอง
อันไหนที่ไม่ดีเราฟังแล้วมันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฟังมัน
ก็ลองดู
ไม่ใช่เขาก็ซิบอะไรก็พูดไปหมด
เดี๋ยวมันจะหาว่าดูถูกมัน
ให้ทำอะไร
มาช่วยหน่อย
ช่วยเขาแต่งตัว
ก็ไม่ยากหรอกมาแค่นั้นเองมา
เฮ้ย ทำอะไร
นิดเดียว
หูถกไวเลยตกใจหมดเลย
เอาก่อนไม่ดีค่อยเอา นิดนึง
นี่ หมายถึงอะไร เอาพูดเลยหมายถึงอะไร
โอ้โหก็แม่ก็แต่งตัวเข้าไปครึ่งหนึ่งใส่กระโปรงไปครึ่งหนึ่งถ้าไม่ดีก็ถอดออก ถ้าคิดมาก
คิดมากดิ
อย่าดิ้นสิ เดี๋ยวมันก็ลึก
เดี๋ยวก็ไปทุบขาเขาอีกหรอก
อะไร
ก็ไปทุบขาพอให้พายใจถีบเขาลงรถแล้วทิ้งไว้กลางซอย
ใช่เพราะไม่พอใจก็ลากถังน้ำมันไปเผาบ้าน
แม่หยุดหยุด
อ้าวมันมาช่วยแล้วล่ะ
ไม่หยุดกลัวประจานอีกเรื่องเลยสิ
ช่างอำ
แต่งตัวให้เรียบร้อยให้มันดูดีหน่อย
ช่างอำช่างอำ
โอ้ยผิดข้างนะหนู
มันใช่ไหมนะ
อันนี้
อันนี้มาข้างหน้า
ช่วยดี
ฮะ
ไม่ช่วยเอา
ไป
นี่มันต้องถอดตัวไหนมา
เนี่ย ให้
นี่
ให้
เดี๋ยวเอาเขาด้วยอ่ะ
หนู นี่ ให้เขานับถือบ้างสินะ
ได้
นี่แม่ให้เขาช่วยไปเถอะไปไม่เอา
ทำไม
เขาไม่มีแรงหรอก
เขาไม่แรงหรอก
ได้แล้วได้แล้ว
เออได้แล้วเฮ้ย
อ่ะอย่างนี้ยังพอได้ยังพอได้
ตามมาเลยตามมาเลย
พอได้
เก็บอะไรให้ดีรองเท้าเก็บให้ดี
แต่งชุดให้มันนอกบ้านนาอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะคะ
นั่งแล้วทำตัวสงบเสงี่ยมหน่อย
นั่งพับผ้า
พับเพียบ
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 อ่ะนั่งเรียบร้อย
นั่งคุกข้าวนะเป็นไหม
คุกเข่า
อ่ะ
ขยันพูดนะอีนู่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ค่อยได้มา
กินเหล้าสี
พังอาจ เซ็กซี่ โอเค
จือปากเลยมีจือปาก
หญิงเล็ก
ขา
ไปตามชายกลางมาลูก
แม่ก็ไปสิ
เนี่ย
เนี่ยไอ้ที่หน้าไปก็ไม่ไปเนาะ
ใช้ยาก
หนูขี้เกียจ
ก็เรียกพี่เขามาแค่นี้แล้วมาแต่งงาน
ให้เรียกพี่ชายออกมา
เออ
กลางไว้กลาง
ฮะ
พี่ชายกลาง
พี่ชายกลางก็แบบเป็นพี่น้องกันเรียกแบบสนิทสนมไม่ได้เหรอ
เอาแล้วแล้วแหละ
พี่ชายกลางเจ้าแขนเจ้าขา
ขา
ตลกกับพี่ชาย
คนขับรถไปตามที่ใจกลางมาสิคะ
แม่
ไปทาง
โอ้โหผู้ตายโอ้พ่อคุณพ่อคุณแม่ไป
ได้เปรียบอ่ะ
ทำไม
รอนานมีเวลาคิดว่าจะทำยังไง
เนี่ยแล้วตอนแรกพจมานว่าจะทักว่าแบบเป็นชาลีแชปปินแต่ว่าตัวใหญ่เกินเป็นชาลีแชปปินชุบแป้งทอดได้ไหมจ๊ะ
หม่อมแม่ครับ
อุ้ย
เสียงหล่อซะด้วย
หนู
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ลูกแม่ให้เกียรติตาหน้าเธอลูกอย่าให้เกียรติเสียงด้วยเลย
เขาคือพจมานไงพี่ชาย
โอ้โหมีจริงด้วย
โอ้ย
มีขวัญด้วย
เนี่ย
คนนี้เหรอที่ผมจะแต่งงานด้วย
ถูกต้องแล้วลูกนี่คือพจมานสว่างวง คู่มั่นของลูกและนี่คือ
สวย
ไหว้ดีๆและนี่พี่ชายกลาง ที่จะแต่งงานกับเธอพจมาน
ตาฉ่ำเชียวนะเธอเนี่ย
เราก็ดูไม่ค่อยต่างกันนะคะ
งั้นเราก็เหมาะสมกันแล้ว
พร้อมค่ะมาเข้าหอเลย
เฮ้ย
เอาเยอะอยู่ที่
ป้าโถเอ้ยไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ถ่างแข้งถ่างขา
เธอใช่ไหมที่เขาล่ำลือกันอะพอเมาแล้ว
อันนั้นเป็นสมัยก่อนค่ะ
ผมจะนั่งตรงไหนดีครับ
โตแล้ว
เอาละทุกคนอย่างนั้นเดี๋ยวเราเตรียมจัดงานเพื่อจะได้ทำการแต่งงานระหว่างชายกลางและพจมานเชิญค่ะ
คุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะเชิญตรงนี้ได้ไหมคะ
แนะนำกันก่อนนะ
เชิญค่ะ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
เข้ามาเข้ามา
บ้านเราดูรกไงก็ไม่รู้
โอ้น่ารำคาญ เชิญค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ตกใจมากเลย
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
หนูใจเย็นลูกรอก่อนรอก็จัดงานก่อน
ชอบเขา
ใจเย็นลูกใจเย็น
ทำไมแม่รีบห้ามเหลือเกิน
อย่าไปคิดอะไรมากลูกไอ้พวกนี้แก่ตัวลูก อ่ะนี่พจมาน
ค่ะ
นี่มานี่
อะไร
จะแต่งงานแล้วชุดเจ้าสาวมีไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้ ของก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
หนูต้องแต่งงานใช่ไหมเนี่ยตัวแต่ชุดแต่งงานเหรอ
มีใส่ชุดแต่งงาน
รอแป๊บได้ไหมคะ
ได้
ถ่วงเวลาให้แป๊บ
เอาละค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะทำการหลั่งน้ำศพนะคะ
น้ำสั่งครับคุณแม่
เขาเรียกอะไรนะอ๋อน้ำสั่งระหว่างคู่บ่าวสาวขอเชิญแขกผู้มีเกียรติค่ะ
น้ำสัง
เอาชายน้อยเอาหมดแล้วเอาน้ำ
ชายน้อยมาลูกมา
มายืนรอตรงนี้แล้วให้คนอื่นตักได้ไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วไม่หกไม่หก
เอา
อะไร
อกเอาใจกันนะอย่าไปมีอะไรนะ
เล่นได้กับทุกรุ่นจริงๆนะ
เอาดิ
ถอดมาแล้วรุ่นใหญ่แล้วถอดเขี้ยวถอดเล็บมาแล้ว เด็กๆเล่นได้หมด
อวยพรเลยจ้ะ
สุดยอดแล้วอาจารย์
นรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับวะฮะ
อะไร
ขอให้มีความสุข
มาแต่งงาน
แต่
คนนี้เป็นหญิงเล็กคน
พอ
อ่ะ
อันนี้นี่
หญิงเล็กค่ะไม่เอา
หนู หญิงเล็กมาลดน้ำสั่งแล้วอวยพรแม่พี่แต่แม่ขอแบบตลกตลกได้ไหมลูก
ได้ค่ะไม่เป็นไร ได้ค่ะได้ค่ะคุณแม่
เอาแบบตลกตลกอ่ะ
ใช่อะ
งั้นเปลี่ยนจากไป
เป็นอะไรคะ
ดูดแครอท
แม่
โหเตรียมมาด้วย
ของเต็มกระเป๋าเหมือนมายากลเลยนะครับ ชักมาหาได้ตลอด
อันนี้ดูดไม่ได้ต้องเป่าออก
อ๋อ
อ้าวหญิงเล็ก
หญิงเล็กเองค่ะ
น้องสาวพี่
อวยพร
เป็นไงสบายดีนะ
สบายดีมากค่ะโอเคหญิงเล็กรดน้ำนะโอเค
TikTok คนตามเยอะนะ
ติ๊กจะหก
เฮ้ยอะไรอะ
นี่อะไรเนี่ย
สังค่ะ
ฮะ
สังค่ะ
สังไหน
สัง
เฮ้ยทำไมไม่ใช้สั่งนู่นน่ะ
ชอบสั่งนี้อะไรคะ อ๋ออะไร
มาเป็นแท่งเลย
มันยังไม่ออกอ่ะ
อวยพรให้พี่ดีๆนะ
ไม่ได้เพื่อน
ให้คนติดตาตึงใจและจำภาพน้องได้
ขอถามหน่อยนึง
กับคำอวยพรถามได้หลายๆอย่าง
ให้น้องมาบ่อยๆนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับพี่ อันนี้เคลียร์เลยไม่เกี่ยวกับพี่
ไม่เกี่ยวนะ
เองอะวันพุธน่ะ standby ทำตัวให้ว่างไว้ เพราะว่าตัวขาดเยอะ
ไม่เคยปิดเครื่องเลย
เอาเร็วๆครับ
โอเคนะคนนี้มากนะมีความ
ครบยังคะเนี่ย
นี่น้ำสั่งไม่ใช่น้ำมนต์
เดี๋ยวเอาไส้สินคล้องคอเลย
ครบหรือยังครบหรือยัง
ตอนนี้ก็เสร็จ
ยัง
เดี๋ยวที่หนูก่อนที่จะเข้าพิธีนะส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเดี๋ยวจะมีการกล่อมหอนิดนึง
กล่อมหอ
อ่ะนักร้องมาลูกบ้ามาเด็กๆ
มาแล้วมาแล้วมาค่ะมาสวยเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแต่งงานเนี่ยครับมีความสุขมากๆเลยนะครับขอแสดงความยินดีขอนแก่นดูแลฉัน
อะไรฮะ
Congratulation อ๋อครับ
Congratulation
อ๋ออ่ะอย่างนั้นเชิญเลยค่ะ
สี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 มือนี้เป็นมือสีวันดันมือนี้เป็นมือสันวันดีวันดิถีอมูตาโซโจกอันนี้เป็นโจกไม้จันขันอันนี้เป็นขันแม่แก้วพอจะแต่งมาแล้วให้จะเฝ้าย่อมาละบามาเด้อขวัญเอ้ยตัวละนาง
ล้างนั่ง
ละขวัญเจ้าประโยชน์ทางไหนขอให้ขวัญเจ้ากลับมาในมือนี้วันนี้ละตัวละนาง ละขวัญเจ้าประโยชน์น้ำทงน้ำทาไปแท่งสนุกเกอร์เรียนให้โลกปอไก่ขวัญเจ้าประโยชน์ทางไหนขอให้ขวัญเจ้ากลับมาในมือนี้ละตัวละนาง
ยืนธรรมดาก็แย่
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าเฝ้านั่งให้คอยนั่งก็มูเจ้าจังนั่ง
อ๋อก็ไม่เห็นตัวละนางก็คือต้องลงนั่ง
เอ๊ะกับมันก็มีนางหลายนางกับมีนางหน่อยนางแง่นางย่อนางยองอ่ะนางยองยองอ่ะนางยองย่อละนางหน่อยยัง
พอเถอะเดี๋ยวก็เด้อดังเด้ออีกเกลียดอีก
นี่อะไรเนี่ยหมอแม่ กล่อมหออะไรคะ
หนูอยากได้แบบไหนอะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยอะค่ะ
เอาคนนู้นไหมถ้าร้องเพลงมันต้องคนนู้นเลย
กี่โมงแล้วคะพี่
โอ้โห
พ่อคุณ
เอาใจน้อย
เบ่งกล้ามทำไมก็ให้ร้องเพลง
ชายน้อยดูแล้วว่าอีกยาวอ่ะ ขอนั่ง
เดียวน้อยแป๊บเดียว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ท้อกลางทางเลยชาว
นี่ร้องเพลง
อย่ารู้มาก
อวยพรคู่บ่าวสาว
ได้เชิญครับนั่งนะครับนั่งเลยครับฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ปลื้มผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก จะขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอม ไป เข้าหอได้เลยนะครับ
โอมโอม
โอม
โอมไม่ใช่จ้านี่ร้องเพลงนั้นไม่เกี่ยวอะไรคู่บ่าวสาวเนี่ย
อ๋ออยากเอาเพลงในการแต่งงาน
แต่งงานเกี่ยวกับแต่งงานเนี่ย
แต่งงานพอแต่งงาน
เอาเกี่ยวกับแต่งซะแล้วเมื่อกี้ร้องเก่งนะหนีลิขสิทธิ์ด้วยอ่ะ
แล้วไง
คล่อมจังหวะเต้
ครับผม กลัวโดนครับ
แต่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ครับเอาแบบในงานแต่ง
เอาในงาน
แต่งปุ๊บมันต้องสนุกสนานรื่นเริง
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ up party
ถูกต้อง
โอเคอยากเมาให้เขาทลาย
บัมบัมบัม
เมาละให้ควายอิจฉา
เฮ้ย
เมาละให้เมียขอหย่า อยากเมาให้หมาไม่มอง อยากเมาให้เสาเรือนโอน
คุณแม่ครับ พอจะครับ
อะไรอ่ะ
ให้นี่ร้องต่อจะกลายเป็นร้านลาบทันทีเลยนะฮะ
โอ้ย
เจ้าสาว
ยังหลับได้เนาะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม เฮ้ย น่าจะใช่แล้วเนี่ยน้องครับนี่ใช่ New Isuzu X Series รุ่น Speed ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กะแล้วว่าต้องใช่นี่พี่ดูแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนี่มันดูโฉบเฉี่ยวสุดๆเลยนะครับ
แน่นอนค่ะคุณพี่ แล้วจุดเด่นนะคะนี่เลยค่ะ กระจังหน้าแบบ Double Dimension สีดำ Glossy Black ค่ะ ตกแต่งด้วยแถบสีแดง Garnet Red แบบ 2 ชั้นเลยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นโทนสีเข้มค่ะ และประดับด้วยสัญลักษณ์ตัว X ที่ด้านข้างรถค่ะ
โดนใจสุดๆเลยนะครับแบบนี้ต้อง loving you too much so much
ทำไมร้องแค่นี้อะพี่
เอามันเกิน7คำพี่ร้องต่อไปเดี๋ยวต้องเสียค่าลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์พี่
ลิขสิทธิ์
คุณพี่คะแล้วยิ่งเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยอีซูซุตอบโจทย์ที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเครื่องเราแรงเร่งแซงทันใจแต่ไม่กินน้ำมันค่ะ
โอ้โหสุดๆเลยอันนี้พี่ทำจองเลยได้ไหม
ได้สิคะ
เพราะว่าพี่เนี่ยอยากโดนเป็นเจ้าของ รีบมาจับจองเพื่อจะได้ครอบครองอีซูซุ X Series
จะหยุดทำไมอะพี่หนูกำลังหมุนสวยเลยเนี่ย
พี่แปลงเนื้อมาแค่นี้ครับ
โอ้โห
น้องเต้นเกินเบอร์นะครับเนี่ย
จองเลยปะ
จองเลย
เดี๋ยวหนูทำเรื่องให้เลยนะ
ทำจองให้พี่เลยครับพี่ชอบมาก ถูกใจสุดๆ
เฮ้ยเบื่อเว้ย
ไอ้พี่ยัน
อะไรอะ
เอ้าเป็นอะไรเนี่ยเดินยิงฟันมาแต่ไกลเลย
ไม่ได้ยิงฟันฟันฉันเหยิน
แซวเล่นแซวเล่น เป็นอะไรเครียดอีกแล้วน่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อะไรอะ
เมื่อเช้าเนี่ยประมาณตี 5เนี่ยฉันขับรถออกมาหน้าปากซอย เห็นลุงแก่ๆเนี่ยแกยืนอยู่คนเดียวอยู่ที่เปลี่ยวๆมืดๆ
เฮ้ยอันตรายแล้วเนี่ย
ก็ใช่ดิ
แกยืนทำอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะเห็นยืนถือถุงแกงอยู่ฉันก็กลัวรถมันจะเฉี่ยวแกใช่ไหมฉันก็เลยดึงขึ้นรถมาไงกลัวรถจะชนแก
นี่หวังดีเงี้ยถูกต้องแล้วพี่แถวนั้นมันขับกันเร็วด้วย
ถูกแต่ดูจากสภาพการแต่งตัวกันนะแกแต่งตัวดีนะแกน่าจะหลงหลงลืมลืมแล้วเดินออกมาจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูกอ่ะ
แล้วพี่ทำไงเนี่ย
ฉันก็เลยไปส่งแกที่โรงพักเพื่อให้ตำรวจเนี่ยตามหาญาติให้ไง
แล้วเป็นไง
ก่อนกลับปะดิฉันเนี่ยนะยื่นตังค์ให้แก300 แต่แปลกว่าแกไม่รับ
เอาแสดงว่าเขาซาบซึ้งในน้ำใจของพี่ไง
เออแต่แกเนี่ยน้ำตาไหลพรากเลยนะ เออแล้วแกก็ดึงฉันมาพูดว่า
พูดว่า
จะดึงขึ้นรถมาทำไมบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะที่มึง มารอใส่บาตรอยู่
อ้าว แล้วดึงเขาขึ้นมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนึกว่าแกหลงไง
อ๋อแล้วพี่ก็เลยขับไปส่งเขาที่บ้าน
เฮ้ยปล่อยอยู่โรงพักอ่ะ ไปส่งทำไมล่ะน้ำมันมันแพง ตัวดูอีซูประหยัดน้ำมัน
เออดีขับไปรับลุงที่สอนอ
แบบตลกตลกได้ไหมลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาแบบตลกตลกอ่ะ
ใช่
งั้นเปลี่ยนจากไป
เป็นอะไรคะ
ดูดแครอท
โอ้เตรียมมาด้วย
ของเต็มกระเป๋าเหมือนมายากลเลย
เอาเร็วๆครับ
โอเคนะคนนี้มากนะมีความ
ครบยังคะเนี่ย
นี่น้ำสั่งไม่ใช่น้ำมนต์
เดี๋ยวเอาไส้สินคล้องคอเลย
ครบยังครบยัง
ตอนนี้ก็เสร็จ
ยัง
เดี๋ยวสิหนูใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะอัพปาร์ตี้
อ่ะถูกต้อง
โอเคอยากเมาให้เขาทลาย
ปัมปัมปัม
เมาละให้ควายอิจฉา
เฮ้ย
เมาละให้เมียขอยาอยากเมาให้หมาไม่มองอยากเมาให้เสาเรือนโอบ
คุณแม่ครับ พอจะครับ
อะไรอ่ะ
ให้นี่ร้องต่อจะกลายเป็นร้านลาบทันทีเลยนะฮะ
โอ้ย
เจ้าสาว
ยังหลับได้เนาะ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ทุกคนเลยสถานที่นี้หยุดเดี๋ยวนี้ จะมีการแต่งงานไม่ได้
มีเต้นผีตาโขน
จะแต่งงานไม่ได้
ทำไมจะแต่งไม่ได้นี่นางพจมาน
นางผู้หญิงคนนี้คือพจมานตัวปลอม
เฮ้ย
ใช่ ผู้หญิงคนนี้คือตัวปลอม แต่เธอน่ะนางพจมานแกตายแล้วนี่
ใช่ ฮะ ตายไปแล้ว ฉันว้าย
แล้วยังไง
ตายแล้ว
ฉันตายไปแล้วฉันก็ต้องเป็นผี
กว่ามันจะฆ่าใครเนี่ย นั่นไง
ชายน้อยเดี๋ยวก่อนอย่ารู้มากชายน้อย
อยู่นี่ก่อนลูก
อยู่ก็อยู่ที่สุดชายน้อย
จะไปไหนกันไม่ได้
ทำไม
ตัวดีเลยหม่อมแม่
หม่อมแม่ระวังนะครับหม่อมแม่
สร้างเรื่องทุกอย่าง ฉันจะฆ่าแก
อุ้ยหม่อมแม่ดูมือมันสิ
บีบคอแกให้ตาย
อะไร เนี่ย
ฉันจะฆ่าแก
นิ้วเหมือนลิเก
นี่
จะฆ่าแก
กล้าชี้หน้า
อุ้ย แม่พอแล้ว
โอ้
มันดูแม่พอแล้วเดี๋ยวน้องไม่กล้ารับงานอีก
ยังไม่ถึงฆาตตาย ยังจะไม่ฆ่า
ไม่ถึงคาดแม่เกือบซวยแล้ว เธอระวังนะหญิงเล็ก
จะฆ่า
หญิงเล็กระวังนะน้อง
จะฮุบสมบัติ
เกี่ยวอะไรเลยนะเธอ
เกี่ยว
ฉันไม่รู้เรื่องเลยเธอ
หญิงเล็กระวังน้อง
อย่านะเธอ
อย่าระวัง
อย่าพจมานโอ้โห พจมานโอ้โห
จ่อเลย
พจมาน
เฮ้ยพอแล้วหญิงเล็กพอ
อะไร
พอน้อง
ทำอะไรอ่ะ
ดีผี เลวที่สุด หญิงเล็ก
มากเลยหญิงเล็ก
ยังไม่ฆ่า เจอ หญิงใหญ่
ระวังตัว
มาสิเข้ามาเข้ามา
มันยังไม่ถึงคาด
เข้ามา ถึงหน้าอกมาทางเรา
มาทางเราแล้ว
คุณหมอขวัญระวังนะฮะ
เอาแล้ว
ใช้พลังใช้พลัง
บิด
บิด
จะบีบให้หักไปเลย
โอ้โหตายแล้วบิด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 เฮ้ย โอ้โห เสียงตัว
ตายซ้ำสอง
ทำไมยกไม่ขึ้น
ตายซ้ำตายซ้อน ตายซ่อนเงื่อน
เฮ้ย ช่วยลากผีมาเลยช่วยลากผีมาเลยเอาอีผีนี่มาเดี๋ยวนี้เลยเอาออกไปนู่นเลย เอาอีผีกลับบ้าน
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศ
อะไรคะเนี่ย
เห็นไหมผมบอกเจ๊แล้วมันวิ่งเห็นไหมครับ เนี่ยวิ่งออกสองข้างเลยครับร้องเรียกวัดนะ
โอ้ข้าวโพดป๊อปคอร์น
อันนี้พ่ออันนี้เลยพ่อเอาแบงค์หนึ่งก่อนแบงค์หนึ่งก่อนแบงค์หนึ่งก่อน
เจ๊ครับ
เดี๋ยวพ่อ
ลูกแดงร้อง
แดงแล้วล่ะ
เห็นไหมฮะ